สวัสดีครับ แป๊ะชาวไร่ เดี๋ยววันนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนมา เอาทุเรียนไปทอดกันนะครับ ไปส่งโรงทอด นี่ ทุเรียนเราจะเนื้อประมาณนี้เลยนะครับ เนื้อเหลือง เหลืองแบบเหลืองไม่มีขาวเลยแทรกเลยนะ ก็คือแป้งได้แล้ว หวาน คือมีแป้ง ที่แบบดีมากแล้ว แล้วลูกมันใหญ่ เราจะตำหนินะครับ มาดู มันจะเป็นตำหนิประมาณนี้ เป็นเหมือน กระรอกแทะอะไรเงี้ยแล้วมีหนอนนิดหน่อย เราจะเอาแบบทุเรียนที่แบบ พยายามไม่ให้มันใกล้สุกนะ ไปทอดเพราะว่าถ้าสุกแล้วมันทอดไม่ได้ครับ มาดูลูกนี้ ลูกใหญ่มาก เห็นไหม ดูครับ ลูกนี้10 กว่าโลนะ นี่ลูกนี้ เราก็จะเอาทุเรียนที่เจาะที่เขาเจาะเช็คเนื้อนะ เวลาตัด ไปมันก็จะมีเหลือพูเนี้ย อย่างเงี้ย ก็ทอดได้ พวกเล็กๆนี่คือส่วนมากก็เจาะหรือไม่ก็ตำหนินะครับ ถ้าเราขายมันก็ถูกไง เราก็จะ เอาไปทอด เพื่อเพิ่มมูลค่าของทุเรียนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเราขายก็ได้โลละไม่กี่บาทนะ เพราะมันเป็นตำหนิหรือโบ้อย่างเงี้ย เต็มที่ก็ได้ไม่เกิน50 บาทนะครับ ถ้าเราไปทอดมันก็เพิ่มมูลค่า ได้ขึ้นมาอีกเยอะนะครับ เป็น อร่อยจริง นี่ครับ มันหนามเดียวกันนะ ลูกนี้ก็ตำหนิ เห็นไหม มันแบบ โดนกระจ้อนหรือ กระลอกแทะอะไรเงี้ย นะครับ เราก็จะเอามาทอด ซึ่งเนี่ย อันนี้เราเอาไปส่งโรงทอดนะครับ ส่วนนู่นทอดเอง นี่ หามาดูทางนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูเขาหั่นทอดนะ อันนี้เดี๋ยวไปให้เขา อันนี้คือเราทอดเองนะครับ ส่วนอันนู้นเราส่งโรงทอดนะ เพราะโรงทอดมันจะมีพวก รีดน้ำมันออกนะครับ พวกอบเขาจะไปอบแล้วก็รีดน้ำมันออกได้ดีนะครับ นี่ มาแล้วครับ อันนี้ทอด อยู่บ้านเรานะ ทอดกันเอง ก็หั่นเอง แกะเอง ดูสีดิ สีสวยมาก นี่ โอ้โห ดูสีเขาดิ นี่นะครับ มีที่สไลด์นะครับ แต่เราไม่สไลด์ <laughs> เนี่ย ทุกคนมารุมมาต้มกันนะ อันนี้ทอดกินเองครับ ส่วน ที่นู่น ที่เราขึ้นรถไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปส่งโรงทอดกัน โอเค เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูที่โรงทอดครับ โก้ นี่เราก็มาถึง โรงอบแล้วนะครับ โรงทอดทุเรียนแล้วนะ เขาจะแกะทุเรียนทอด นะครับ ก็จะตามคิวเขาจะมีบัตรคิวให้นะครับ แล้วก็ทอด ก็มีคนแกะมีเครื่องหั่นนะครับ นี่ ลูกใหญ่ๆงั้นนะครับ เนื้อจะได้ดี นี่ของเรา นี่นะครับเรามาถึงแล้ว ดูดิของเราลูกนี้ฟักทอง <laughs> ใหญ่มาก 1 2 3 4 5 6 ภูเต็มๆเลย มาถึงแล้วได้7 เข่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรับบิน เดี๋ยวเขาเขียนบินให้ว่าของเรามีกี่เข่งรถคันไหนมาอะไรเงี้ยครับ นี่ครับ เราก็จะได้บัตรคิวมา เป็น ชื่อนะครับ ว่าจำนวนกี่เข่งวันที่เอามานะครับแล้วก็เวลาเบอร์โทรศัพท์ สาวๆจะมา <laughs> นี่นะครับอบด้วยนะครับ เราอบเพราะว่าเราจะได้รีดน้ำมันออกดีที่สุดแล้วก็เก็บได้นานขึ้นนะครับ ถ้าเราอบนะ คือทอดเสร็จก็อบ โอเค นี่ โอ้เฉาะเฉาะเฉาะอย่างเซียน สับแบบโชะโชะ ไวมากครับ โอ้โหโคตรไวเลย นี่ครับก็มีเครื่องสไลด์ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด นี่ครับ
สองโลไม่ใช่ ของไอ้ครีมมาอยู่นี่ที่นี่ นู่นรถสุดท้าย3 โล แล้วเราขึ้นไปก่อนก็ได้ไงอ่ะ เอาเทไปนู่น ก็ที่ขึ้นไปยังไงบูด ก็นี่ไงบูด นู่นบูดสุดท้ายและไอ้นี่เตาเนี่ย
นี่ครับ
ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ดู texture น่ากินมากแผ่นใหญ่
แผ่นใหญ่ เนื้อหนาดีมาก
แล้วก็
เนื้อเราสวยมากเลยอ่ะ
สวย
เนื้อเราสวยมากๆเลยอ่ะ
ผลลัพธ์ออกมาคือดี คือมันต้องมาจาก ทุเรียนเนื้อดีด้วย
เออ
มันถึงจะได้แบบนี้ ถ้าทุเรียนเนื้อไม่ดี มันก็จะไม่อร่อยเนาะ ถ้าทุเรียนแบบ ติดอ่อนอะไรเงี้ย
ดูดิ
เราก็ได้ทั้งหมด
นี่
1 2 3 4 5 5ถุงเต็มๆ แล้วก็
5ถุงเต็มๆก็25กิโล
อันนี้ ก็ทั้งหมด 30 32 โล
อุ้ยปูแผ่นแบบสวยมากอะเนื้อคือเหลืองจัดอะ
อันนี้จาก7 เข่งได้เท่านี้นะ
7 เข่งนะครับ โอเค